ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของจอมโกหกคนหนึ่ง เขาใช้เวลา 18 ปีเต็ม ใช้เรื่องโกหกเรื่องหนึ่งมาปิดบังเรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเรื่องโกหกก็ถูกเปิดเผย เมื่อคำโกหกปะทุขึ้นมา นอกจากจะแผดเผาภาพลักษณ์ที่ขาวสะอาดของเขาแล้ว ยังเผยให้เห็นความผิดบาปภายในใจของเขาด้วย เรื่องราวของเราในวันนี้คงต้องเริ่มต้นเล่าจากชุมชนเล็กๆในฝรั่งเศส ที่ชื่อแคโวเลลักซ์ซึ่งอยู่ทางชายแดนตะวันออกของฝรั่งเศส และอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์มาก อยู่ห่างจากเจนีวา เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของสวิตเพียง 90 กิโลเมตร ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 1954 ตัวละครหลักของเรื่อง ชองโคโรมอง เกิดมาในชุมชนแห่งนี้ โรมองเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว พ่อแม่ของเขาเป็นนักอนุรักษ์ป่า โรมองได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่ ส่งผลให้เขาชอบธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก เขามักจะตามพ่อแม่เข้าไปเที่ยวเล่นในป่า และบอกว่าในอนาคตเขาอยากเป็นนักอนุรักษ์ป่าเช่นกัน แต่ตอนที่เรียนชั้นมัธยม ความคิดของโรมองกลับเปลี่ยนไป โดยมีสาเหตุจากเด็กสาวคนหนึ่ง ตอนที่เขาอายุ 16 ปี เขาได้พบกับโฟรองโคเร่วัย 14 ปี โฟรองเป็นญาติห่างๆของโรมอง ในงานรวมญาติครั้งหนึ่ง โรมองตกหลุมรักโฟรองตั้งแต่แรกพบ เขาพยายามหาข้ออ้างเพื่อไปอยู่ใกล้ๆเธอ แต่โฟรองกลับไม่สนใจเด็กหนุ่มผู้นี้เลย ก่อนขึ้นชั้นมัธยมปลาย โรมองได้คะแนนอันดับต้นๆของห้อง แต่หลังจากขึ้นชั้นมัธยมปลายก็เจอกับนักเรียนดีเด่นหลายคน คะแนนของโรมองจึงไม่โดดเด่น ถึงแม้เขาจะพยายามอย่างมาก แต่ก็ยังได้คะแนนอยู่ในระดับกลางๆ เขาที่เคยเป็นตัวท็อปของห้องจึงรู้สึกสะเทือนใจมาก หลังจากผ่านเทอมแรกไปแล้ว เขาก็พักการเรียน ในตอนนั้นเขาอายุเพียง 17 ปี โรมองกลับไปเรียนหนังสือต่อที่บ้าน พอเขาได้ข่าวว่าโฟรองจะมาเรียนแพทย์ที่รียง โรมองก็พบทิศทางของตัวเอง เขาพยายามบากบั่นตั้งใจเรียน แล้วในปี 1971 เขาก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยโคแบร์นาร์ดลียงหนึ่งได้สำเร็จในสาขาแพทย์ พ่อแม่ของโรมองรู้สึกดีใจมากที่ลูกชายของพวกเขาสอบเข้าคณะแพทย์ได้ เพื่อส่งเสริมด้านการเรียนของลูกชาย พวกเขาจึงซื้ออพาร์ตเมนต์ห้องเดี่ยวในลียงให้ลูกชาย และให้เงินค่าใช้จ่ายประจำวันกับเขาด้วย ตอนนั้นโรมองเป็นหนึ่งในนักศึกษาแพทย์ไม่กี่คนที่ไม่ต้องทำงาน เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเล่าเรียน เพียงไม่นานโรมองก็ติดต่อไปหาโฟรองที่เรียนแพทย์เหมือนกันได้สำเร็จ และเข้าไปอยู่ในแวดวงเพื่อนฝูงของโฟรองได้ กลุ่มเพื่อนของโฟรองส่วนใหญ่เป็นเพื่อนในคณะของเธอ มีเพื่อนของเธอคนหนึ่งที่ชื่อลุก ซึ่งค่อนข้างสนิทกับโรมอง ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนซี้กัน และด้วยความช่วยเหลือของลุก สุดท้ายโฟรองก็ยอมรับปากไปเดทกับโรมอง แต่เพียงไม่นานโฟรองก็บอกกับโรมองว่า เธอรู้สึกว่าตอนนี้ควรจะใส่ใจเรื่องการเรียนเป็นหลัก เรื่องความรักควรจะพักไว้ก่อน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าประโยคนี้หมายถึงอะไร ตอนนั้นกำลังจะถึงช่วงที่โรมองต้องสอบปลายภาคเทอม2ของคณะแพทย์ ก่อนหน้านี้เขาได้คะแนนดีมาตลอด ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไร เขาก็จะสามารถสอบผ่านได้อย่างง่ายดาย แต่ในวันสอบปลายภาค เขานอนตื่นสายจึงพลาดไม่ได้ไปเข้าสอบ ตอนนั้นเขารู้สึกทำตัวไม่ถูก เขาไม่อยากโดนคนอื่นหัวเราะเยาะ เขาก็เลยสร้างเรื่องโกหกที่จะส่งผลต่อชีวิตของเขาไปตลอด โดยบอกว่าตัวเองสอบผ่านได้อย่างราบรื่น ความจริงแล้วการขาดสอบก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่เขาไม่ได้ไปเจรจากับอาจารย์หรือทางมหาวิทยาลัย เพื่อขอสอบใหม่ หรือหาวิธีแก้ไขทางอื่น เขาเลือกที่จะรับมือด้วยการโกหก ครอบครัวและเพื่อนของโรมองไม่รู้เรื่องนี้เลย ไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลย ส่วนทางมหาวิทยาลัยก็ผ่อนปรนให้สำหรับเรื่องที่โรมองขาดสอบ โดยอนุญาตให้เขาลงทะเบียนเรียนใหม่ และหากสอบผ่านเขาก็จะได้เรียนต่อ แต่ผมก็ไม่เข้าใจความคิดของโรมองเลย เขาลงทะเบียนเรียนกับทางมหาวิทยาลัยทุกเทอม และไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเหมือนกับนักศึกษาคนอื่น แต่เมื่อถึงช่วงสอบปลายภาคของทุกเทอม เขาก็จะไปหาแพทย์ไม่ซ้ำคน เพื่อขอใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่า ในวันสอบเขาไม่สบายไปสอบไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เขาที่ดูเหมือนเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยตลอด แต่ความจริงแล้วเขาไม่เคยไปเข้าสอบเลย เขาไม่ได้เลือกการเรียนของตัวเอง แต่กลับใช้คำโกหกครั้งแล้วครั้งเล่ามาหลอกครอบครัวและเพื่อนของเขา หลังจากโฟรองเย็นชากับเขา โรมองก็เริ่มเคร่งขรึม กลายเป็นคนนิ่งๆไม่ร่าเริง แต่พอลุกเพื่อนสนิทของเขาถามเขาว่าทำไมถึงไม่ร่าเริง โรมองกลับหลอกลุกว่าเขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ในฐานะที่เป็นนักศึกษาแพทย์ โรมองตั้งใจเลือกโรคนี้ เพราะเขารู้ว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองแตกต่างจากมะเร็งชนิดอื่น ผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจะมีโอกาสรอดชีวิตค่อนข้างสูง โรคของโรมองทำให้เพื่อนๆทุกคนเห็นใจเขา รวมไปถึงโฟรองที่มีจิตใจดีด้วย หลังจากทั้งสองคนนัดพบกันหลายครั้ง ถ่านไฟเก่าก็ปะทุ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ โฟรองที่เรียนแพทย์เหมือนกันก็สอบไม่ผ่านเช่นกัน แต่หลังจากที่โฟรองครุ่นคิดดูแล้ว เธอรู้สึกว่าการเป็นแพทย์ต้องผ่านการสอบรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นเธอจึงเบนทิศทางเปลี่ยนไปเรียนเภสัชที่ค่อนข้างง่ายกว่า ต่อมาโฟรองก็เรียนจบอย่างราบรื่นและได้เป็นเภสัชกรในร้านขายยา แต่ในทางกลับกันโรมองกลับบอกทุกคนว่าตัวเองเรียนจบแพทย์ได้สำเร็จและได้เป็นแพทย์แล้ว หลังจากนั้นเขาก็ขอโฟรองแต่งงานได้สำเร็จในปี 1980 ทั้งสองคนเดินเข้าพิธีแต่งงาน โรมองอาศัยคำโกหกครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อแลกมาซึ่งกำลังใจและคำชื่นชมจากครอบครัว คนรักและเพื่อนฝูงของเขา หลังจากนั้นคำโกหกของโรมองนับวันก็ยิ่งเลยเถิดมากขึ้น หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เขาก็บอกกับครอบครัวว่าเขาได้งานเป็นนักวิจัยที่สถาบันสุขภาพการแพทย์แห่งชาติ แล้วทางองค์การอนามัยโลกยังยื่นโอกาสให้โรมองไปทำงานเป็นนักวิจัยที่สำนักงานใหญ่ขององค์การอนามัยโลกที่เจนีวาด้วย เพื่อให้สะดวกต่อการทำงานที่เจนีวา เขาและภรรยาจึงย้ายไปอยู่ที่ย่านเพรเวซองมัว ชุมชนเล็กๆ แถบชายแดนฝรั่งเศส จากที่นี่ขับรถไปเพียง 20 กว่านาที ก็สามารถข้ามจากชายแดนฝรั่งเศสไปถึงเจนีวาได้ นอกจากโรมองจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว ชีวิตครอบครัวของเขาก็มีสีสันมาก ในปี 1985 พวกเขาให้กำเนิดลูกสาวชื่อคาโรลีน ในปี 1987 ให้กำเนิดลูกชายชื่ออองตวน การเกิดมาของลูกๆทำให้โรมองมีความสุขมาก เขามักจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยว ในสายตาของคนนอก เขาคือพ่อที่ดี สามีที่ดี เป็นแพทย์ที่มีความเคารพนับถือ ไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลย โรมองใช้คำโกหกแต่งเรื่องทั้งหมด จนทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาชีวิตของเขา ครอบครัวของเขาก็รู้สึกภูมิใจ แม่ยังเอาภาพขององค์การอนามัยโลกแขวนไว้บนผนังบ้านด้วย โดยวาดรูปวงกลมไว้บนภาพ เพื่อทำเครื่องหมายที่ทำงานของลูกชาย ในตอนนั้นโรมองตระหนักได้ว่าตัวเองไม่อยากหันหลังกลับ แล้วก็ไม่สามารถหันหลังกลับไปได้อีก เพื่อปิดความลับเรื่องที่เขาทำงานในองค์การอนามัยโลก โรมองจึงตั้งใจวางแผนการจัดการรายละเอียดทุกอย่างไว้อย่างดี โดยเขาจะตื่นนอนตรงเวลาทุกวัน หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จก็ขับรถไปส่งภรรยาที่ร้านขายยา พาลูกสองคนไปส่งที่โรงเรียน จากนั้นก็ขับรถข้ามชายแดนไปที่เจนีวา จอดรถไว้ในลานจอดรถสาธารณะขององค์การอนามัยโลก จากนั้นก็เข้าไปในอาคารขององค์การอนามัยโลกในฐานะของแขก แล้วเขาก็จะเอากระดาษปากกาลูกลื่น หรือใบปลิวที่มีเครื่องหมายองค์การอนามัยกลับไปที่บ้าน ตอนกลางวันเขามักจะอยู่ในรถ หรือไม่ก็อ่านนิตยสารทางการแพทย์อยู่ในห้องสมุด ด้วยเหตุนี้ถึงแม้เพื่อนๆของเขาและภรรยาจะเป็นแพทย์กันหมด แต่เวลาที่คุยกันในหัวข้อทางการแพทย์ เขาก็จะสามารถพูดคุยเกี่ยวกับความรู้และทฤษฎีทางการแพทย์ได้อย่างไม่แปลกแยก ดูแล้วเหมือนเป็นแพทย์ที่มีความรู้รอบด้าน โรมองบอกว่าทิศทางงานวิจัยของเขาเกี่ยวข้องกับหลอดเลือด เป็นความลับขององค์การอนามัยโลก ไม่สามารถเปิดเผยได้ตามอำเภอใจ ทุกครั้งที่ครอบครัวและเพื่อนๆ ถามเขาเรื่องงาน เขาก็มักจะตอบสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า ก็เรื่อยๆ ทุกคนต่างเข้าใจว่างานของเขาเป็นความลับ จึงพยายามเลี่ยงที่จะถามเขาเรื่องงาน โรมองถึงขั้นเอาเรื่องความลับมาอ้าง เพื่อที่จะไม่บอกเบอร์โทรศัพท์โต๊ะทำงานของตัวเอง ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ เขาจึงให้ไว้แค่เบอร์เพจเจอร์สำหรับให้ครอบครัวส่งข้อความหาเขาตามระดับความเร่งด่วน ต่อมาเขาก็กำหนดเวลาในการโทรกลับไปหาครอบครัว โรมองยังอ่านหนังสือนำเที่ยวต่างๆด้วย และบางครั้งก็อ้างว่าตัวเองถูกส่งตัวไปทำงานต่างประเทศ ทุกครั้งที่กลับจากไปทำงานต่างประเทศ เขาจะเอาของที่ระลึกท้องถิ่นกลับมาด้วย แต่ความจริงแล้วโรมองแค่ขับรถไปแถวๆสนามบิน แล้วก็หาโรงแรมพัก ดูโทรทัศน์อยู่ในห้อง หรือไม่ก็อ่านนิตยสารทางการแพทย์ แล้วก่อนกลับบ้านก็แวะไปที่ร้านขายของที่ระลึกในสนามบิน ซื้อของที่ระลึกกลับไปให้คนในครอบครัว ส่วนเพื่อนที่ทำงานในองค์การอนามัยโลกก็ไม่เคยลืมวันเกิดลูกๆของเขาเลย ทุกครั้งที่ถึงวันเทศกาลต่างๆ ก็จะส่งของขวัญและการ์ดมาให้ โฟรองที่เป็นภรรยาไม่เคยเจอเพื่อนที่ทำงานของเขาเลย แต่ทุกครั้งเธอก็จะช่วยเขาเขียนการ์ดแสดงความขอบคุณทุกใบ ถึงแม้เขาจะวางแผนไว้อย่างดี แต่ก็มีปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องแก้ไข นั่นก็คือเงิน อาชีพแพทย์ควรจะมีรายได้ค่อนข้างดี แล้วในช่วงเวลาหลายปีที่ไม่ได้ทำงานเลย เขาเอาเงินที่ไหนมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว โรมองจอมเจ้าเล่ห์วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าแล้ว ก่อนอื่นเขาแอบขายอพาร์ตเมนต์ในลียงที่พ่อแม่ซื้อไว้ให้เขา เงินที่ได้มาก็นำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขา หลังจากนั้นเขาก็อาศัยความเชื่อใจของพ่อแม่ ช่วยจัดการทรัพย์สินทุกอย่างของพ่อแม่ ดังนั้นโรมองจึงสามารถควบคุมเงินในบัญชีธนาคารของพ่อแม่ได้ตามอำเภอใจ เขาอ้างว่ากำลังลงทุนในกองทุนรวมของสวิส เขาบอกพ่อแม่ว่านี่เป็นช่องทางการลงทุนที่ดีมาก และอาจจะได้ผลตอบแทนประจำปีมากกว่า 10% พ่อแม่ของโรมองเชื่อใจลูกชายโดยไม่มีข้อสงสัย แล้วยังเอาเรื่องที่ลูกชายช่วยพวกเขาลงทุนไปเล่าให้ญาติๆฟังอย่างภาคภูมิใจด้วย หลังจากนั้นญาติๆหลายคนของโรมองก็ติดต่อมาหาเขาเอง เพื่อขอให้เขาช่วยลงทุน ด้วยเหตุนี้โรมองจึงได้ควบคุมบัญชีธนาคารของญาติอีกหลายคน ซึ่งรวมไปถึงเงินบำนาญของปีแอร์ที่เป็นพ่อของภรรยาของเขาด้วย ปีแอร์วางใจมอบเงินบำนาญของตัวเองจำนวน 400,000 ฟรัง หรือประมาณ 14.65 ล้านบาท ให้ลูกเขยมีสิทธิ์จัดการได้ทั้งหมด แต่ความจริงแล้วโรมองไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเลย เขาก็ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนด้วย เขาแค่ใช้วิธีการฉ้อโกงแบบพอนซี่ โดยนำเงินที่ได้มาใหม่ไปเติมในช่องว่างเก่า หลังจากที่ลุงคนหนึ่งของโฟรองป่วยเป็นโรคมะเร็ง โรมองก็บอกว่าเขามียาตัวใหม่ที่ยังอยู่ในขั้นทดลอง ซึ่งอาจจะมีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้ แต่ราคาแพงมาก ยา 2 เม็ดราคา 30,000 ฟรัง หรือประมาณ 1.1 แสนบาท สุดท้ายแล้วหลังจากจ่ายเงิน 60,000 ฟรัง หรือประมาณ 2.2 แสนบาท เพื่อซื้อยาวิเศษ 4 เม็ดแล้ว อาการของลุงโฟรองก็ยังไม่ดีขึ้น และ 1 ปีต่อมาก็เสียชีวิต การสอบสวนในเวลาต่อมาของตำรวจระบุไว้ว่า ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 ถึงต้นทศวรรษที่ 1990 โรมองหลอกโกงเงินจากครอบครัวและญาติๆไปทั้งหมดประมาณ 3 ล้านฟรัง หรือประมาณ 110 ล้านบาท ว่ากันว่าพอมีเงินแล้วจะกลายเป็นคนไม่ดี คำพูดนี้เหมาะสมกับโรมองมากจริงๆ ในงานสังสรรค์ครั้งหนึ่งกับเพื่อนฝูง เขากับโฟรองได้รับเชิญให้ไปร่วมงาน ระหว่างนั้นโฟรองได้พูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อโคลีน โคลีนเป็นเพื่อนของลุกกับโฟรอง เธออาศัยอยู่ที่ปารีสมาจากครอบครัวมั่งคั่ง แต่ช่วงนั้นเธอเพิ่งหย่ากับสามี จึงค่อนข้างรู้สึกแย่ โรมองเพิ่งเจอโคลีนเป็นครั้งแรก ความสวยของเธอทำให้โรมองถูกใจ หลังจากนั้นโรมองก็แอบติดต่อกับโคลีน จากการตามตื้อของโรมอง ในที่สุดโคลีนก็กลายเป็นคนรักของโรมอง แต่ภาพอันสวยงามก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจากทั้งสองคนไปเที่ยวกรุงโรมด้วยกัน โคลีนก็บอกว่าเธอเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ และเลือกที่จะถอยออกมาเอง แต่ถึงแม้โรมองจะสูญเสียโคลีนไปแล้ว แต่โคลีนก็ยังเลือกที่จะให้คนรักเก่าคนนี้ช่วยจัดการด้านการลงทุนของเธอ โคลีนให้สิทธิ์เขาจัดการด้วยความเชื่อใจ กับทรัพย์สินในธนาคารมูลค่า 900,000 ฟรัง หรือประมาณ 33 ล้านบาท แต่เหตุสุดวิสัยครั้งหนึ่งในปี 1988 ก็เกือบทำให้ความลับของโรมองถูกเปิดเผย ในเดือนตุลาคมปี 1988 ปีแอร์พ่อของโฟรองบอกกับลูกเขยว่าเขาอยากเอาเงินลงทุนคืนมาบางส่วน เพื่อเอาไปทำอย่างอื่น โรมองก็ตอบตกลง แต่หลายวันต่อมาในวันที่ 23 ตุลาคม จู่ๆปีแอร์ก็พลัดตกบันไดและเสียชีวิตหลังจากช่วยชีวิตไม่สำเร็จ ในวันเกิดเหตุที่บ้านมีแค่โรมองกับปีแอร์สองคน โรมองเป็นพยานเพียงคนเดียว แต่แพทย์กู้ชีวิตในที่เกิดเหตุบอกว่า ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ปีแอร์ยังหายใจอยู่ แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบาสองครั้งว่า โรมอง ฉัน เมื่อพิจารณาว่าเกิดเหตุขึ้นหลังจากที่ปีแอร์เอ่ยปากขอเงินได้ไม่กี่วัน จึงมีหลายคนสงสัยว่าโรมองเป็นคนก่อเหตุ แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีหลักฐานเพิ่มเติม สุดท้ายตำรวจจึงสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ นับวันโรมองก็ยิ่งมีเรื่องวุ่นวายมากขึ้น ในเดือนมิถุนายนปี 1992 โคลีน อดีตคนรักของเขาอยากได้เงินลงทุนของเธอคืน แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เงินก้อนนี้ถูกใช้ไปเกินครึ่งแล้ว และที่แย่กว่านั้นก็คือ เงินของญาติๆและเพื่อนฝูงของโรมองก็ถูกใช้ไปจนหมดแล้ว เขาจึงเริ่มอ้างเหตุผลต่างๆ ทั้งเรื่องป่วยและเรื่องงานเพื่อยืดเวลากับโคลีน จนกระทั่งตอนปลายปี 1992 แม่ของโรมองก็มาหาเขาเพื่อบอกว่า ธนาคารติดต่อไปที่บ้านว่าบัญชีธนาคารของเธอมีการเบิกเงินเกินบัญชีแล้ว จึงถูกระงับบัญชีชั่วคราว ส่วนบัญชีธนาคารอีกบัญชีหนึ่ง ก็มีเงินเหลือเพียง 40,000 ฟรัง หรือประมาณ 1.465 ล้านบาท ทั้งสองบัญชีนี้ล้วนเป็นบัญชีที่โรมองช่วยดูแล ตามปกติแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ตรวจดูเงินและรายการเดินบัญชี โรมองอธิบายว่านี่เป็นปัญหาภายในของธนาคารไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาจะติดต่อกับธนาคารเอง เรื่องที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือโฟรองเริ่มรู้สึกสงสัยเขาแล้ว ระหว่างการพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนของโฟรองบอกว่าสามีของเธอก็ทำงานที่องค์การอนามัยโลกเหมือนกัน แล้วช่วงเทศกาลคริสต์มาสเธอกับสามีก็จะไปร่วมงานปาร์ตี้คริสต์มาสที่ทางองค์การอนามัยโลกจัดขึ้นทุกปี เพื่อนคนนี้ก็เลยถามโฟรองว่า ครั้งนี้เธอกับโรมองจะไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วยไหม ถ้าไปพวกเธอก็จะได้ไปเจอกันในงานปาร์ตี้ เมื่อโฟรองได้ฟังคำถามนี้ เธอก็เริ่มมีสีหน้าไม่ค่อยดี เพราะในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาโรมองไม่เคยพูดถึงงานปาร์ตี้ประจำปีเลย เมื่อกลับถึงบ้านโฟรองจึงทะเลาะกับโรมอง เมื่อคำโกหกต่างๆ ถูกตั้งข้อสงสัยไปทีละนิด ในตอนนั้นโรมองก็รู้แน่ชัดภายในใจแล้วว่า เขารับมือต่อไปไม่ไหวแล้ว เรื่องโกหกอันยาวนาน 18 ปี ควรจะเดินมาถึงจุดจบได้แล้ว เขาไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่อยากถูกคนอื่นหัวเราะเยาะ และจินตนาการไม่ออกว่าหลังจากครอบครัวรู้เรื่องของเขาแล้ว ทุกคนจะปฏิบัติกับเขายังไง หลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของโรมอง ในเดือนมกราคมปี 1993 โรมองโทรศัพท์ไปหาโคลีน บอกว่าอีกไม่กี่วันเขาจะคืนเงินให้เธอ เขาระบุว่าเป็นวันเสาร์ที่ 9 มกราคม โดยในวันนั้นเขากับโคลีนจะไปที่เมืองฟงแตนโบลทางตอนใต้ของฝรั่งเศสด้วยกัน เพราะในวันนั้นแบร์นาร์ดรัฐมนตรีสาธารณสุขในสมัยนั้นชวนโรมองไปกินข้าวที่บ้านของเขาพอดี เมื่อโคลีนได้ยินว่าเขาจะคืนเงินให้ก็ตอบรับทันที และบอกว่าเธอจะไปฟงแตนโบพร้อมกับเขา หลังจากคุยโทรศัพท์กับโคลีนแล้ว โรมองก็จมอยู่กับการครุ่นคิด เขารู้ว่าก่อนจะไปเจอโคลีน เขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกหลายเรื่อง ช่วงหลายคืนนั้นโรมองแทบจะนอนไม่หลับเลย เวลาผ่านไปจนถึงวันเสาร์ที่ 9 มกราคม วันนี้โรมองยุ่งผิดปกติ พอผ่านเที่ยงคืนมาแล้ว เขาถือโอกาสตอนที่โฟรองหลับสนิท โรมองเข้าไปในห้องครัว หยิบอาวุธออกมาชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานเมื่อโรมองเดินออกมาจากห้องนอน ก็มีของเหลวสีแดงท่วมตัว หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว โรมองก็กลับเข้าไปในห้อง ช่วยห่มผ้าให้ภรรยาแซงทำเหมือนเธอยังนอนหลับอยู่ ผ่านไปไม่นานกาโรลีนกับอองตวน ลูกสองคนของเขาก็ตื่นนอน โรมองจัดซีเรียลเป็นอาหารเช้าให้ลูกๆตามปกติ พร้อมกับสั่งพวกเขาว่าแม่ยังนอนอยู่ พวกเราอย่าส่งเสียงดัง หลังอาหารเช้า โรมองก็อยู่ดูการ์ตูนเป็นเพื่อนลูกๆ สุดท้ายเขาก็บอกลูกสาวที่ชื่อกาโรลีนว่า ลูกดูเหมือนจะเป็นไข้นะ กลับไปพักในห้องดีกว่า เดี๋ยวพ่อจะไปวัดไข้ให้ กาโรลีนก็กลับเข้าไปในห้องตามที่พ่อบอกอย่างไม่ดื้อรั้น แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือพ่อที่เธอเชื่อใจกำลังเตรียมอาวุธอยู่ หลังจากนั้นไม่นานโรมองก็ใช้วิธีการเดียวกัน บอกให้อองตวนลูกชายกลับเข้าห้อง หลังจากจัดการเรื่องทั้งหมดแล้ว โรมองก็เตรียมแผนการขั้นต่อไป เขาโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ของตัวเอง บอกว่าอีกครู่หนึ่งจะผ่านไปแถวนั้น เลยจะแวะกินข้าวเที่ยงกับพวกท่าน น่าจะไปถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง เมื่อพ่อแม่ได้ฟังเช่นนั้น ก็ดีใจมาก พวกเขาไม่ได้เจอกับลูกชายมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนที่โรมองขับรถมาถึง แม่ของเขาก็เตรียมอาหารกลางวันไว้พร้อมแล้ว ทั้งสามคนกินข้าวกัน และพูดคุยกันอย่างมีความสุข ในตอนนั้นโรมองรู้สึกสับสนมาก เขารู้ว่านี่คืออาหารกลางวันมื้อสุดท้ายที่เขาจะได้กินกับพ่อแม่ หลังจากกินมื้อกลางวันเสร็จ โรมองก็บอกพ่อว่าเขารู้สึกว่าช่องระบายอากาศในห้องมีปัญหามาตลอด อยากให้พ่อช่วยไปดูให้หน่อย ว่าจะซ่อมได้ไหม เมื่อพ่อเดินเข้าไปในห้องและกำลังจะช่วยดูให้ โรมองก็ลงมือจัดการ แล้วสุดท้ายเขาก็กลับเข้าไปในห้องครัว เพื่อจัดการกับแม่และสุนัขลาบราดอร์ที่อยู่ในบ้าน หลังจากเหตุตอนที่ขึ้นศาลโรมองบอกว่าที่เขาทำเช่นนี้ก็เพราะเขารักสุนัข เนื่องจากคาโรลีลูกสาวของเขาชอบสุนัขตัวที่อยู่บ้านพ่อแม่มาก เขาอยากให้สุนัขตัวนี้ไปอยู่เป็นเพื่อนลูกสาวบนสวรรค์ เมื่อเรื่องราวมาถึงขั้นนี้ คงต้องบอกว่าโรมองเพี้ยนไปแล้ว คนสุดท้ายที่เขาจำเป็นต้องจัดการก็คือโคลีน คนที่เขาเคยหลงรักอย่างบ้าคลั่ง หลังจากขับรถไปรับโคลีนแล้ว ทั้งสองคนก็ขับรถผ่านป่าแห่งหนึ่ง โรมองอ้างว่าเขาหลงทางต้องไปหาแผนที่จากกระโปรงหลังรถ พอลงจากรถ โรมองก็เตรียมตัวลงมือ โคลีนพยายามต้านทานอย่างสุดกำลัง ผ่านไปนานพอสมควร แล้วเธอก็หลุดพ้นมาได้ เธอกรีดร้องเสียงดังด้วยความหวาดกลัว แล้วในตอนนั้นโรมองก็ใจอ่อน เขาร้องไห้พร้อมกับกล่าวขอโทษโคลีน เขาอ้างว่าเป็นเพราะโรคมะเร็งที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขา เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงทำแบบนี้ หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้ว โรมองก็พาโคลีนกลับไปส่งที่บ้าน และย้ำกับเธอว่าอย่าแจ้งความ โคลีนก็รับปาก จากนั้นโรมองก็ขับรถกลับไปที่บ้านของตัวเอง เขามองภรรยาและลูกสองคนที่อยู่ในบ้าน จากนั้นก็เปิดโทรทัศน์ นั่งดูโทรทัศน์เงียบๆตลอดทั้งคืน หลังจากพ้นเที่ยงคืน เขาก็หยิบน้ำมันเบนซินออกมา แล้วสาดไปทั่วบ้าน จากนั้นก็หายาที่หมดอายุแล้วและกลืนลงไป หลังจากจุดไฟแล้ว เขาก็ขังตัวเองไว้ในห้องห้องหนึ่ง เอาผ้าห่มอุดช่องโหว่ตรงประตูไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ควันเข้ามา เมื่อไฟเริ่มลาม เขาก็เปิดหน้าต่าง หลังจากนั้นไม่นานพนักงานดับเพลิงก็ช่วยเขาออกมาได้ และส่งเขาไปโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต ไม่น่าแปลกใจเลยที่โรมองรอดชีวิตมาได้ หลังจากพบเหยื่อทั้งหมดและเก็บหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุแล้ว ตำรวจก็ระบุว่าโรมองเป็นอาชญากรในคดีเหล่านี้ การพิจารณาคดีของเขากำหนดไว้เป็นวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1996 6 การพิจารณาคดีครั้งนี้เป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ ผู้คนแออัดกันทั้งด้านในและด้านนอกศาล พวกเขาต่างก็อยากรู้ความจริงของคดีนี้ และอยากรู้ว่าคนไร้ยางอายคนนี้หน้าตาเป็นยังไง โรมองที่อยู่ในศาลเผชิญกับสายตาของสื่อและผู้คน เขาแสดงท่าทีรู้สึกผิดเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ อัยการเปิดเผยคำโกหกทั้งหมดตลอด 18 ปีที่ผ่านมาของหมอปลอมคนนี้ เขาไม่ได้เรียนจบแพทย์ ไม่เคยเป็นหมอเลยแม้แต่วันเดียว ไม่เคยทำงานที่องค์การอนามัยโลก เขาหลอกลวงครอบครัวและเพื่อนฝูง อัยการระบุว่าโรมองเป็นคนเจ้าเล่ห์ที่ขี้ขลาดและขาดสติ หลังจากทำความผิดแล้ว แทนที่เขาจะเลือกกินยาที่เพิ่งซื้อมาใหม่ แต่เขากลับจงใจเลือกยาขวดที่หมดอายุแล้ว และหลังจากที่จุดไฟ เขาก็จงใจอุดช่องโหว่ตรงประตูอย่างมิดชิด แล้วยังเปิดหน้าต่างไว้ด้วย นอกจากนี้เขายังจงใจเลือกที่จะจุดไฟตอนประมาณตี 4 เพราะเขารู้ว่าช่วงเวลาประมาณตี 4ของทุกวันจะมีพนักงานทำความสะอาดผ่านไปบนถนนแถวบ้านเขา เขาตั้งใจวางแผนเรื่องทั้งหมด ดังนั้นจึงพิสูจน์ได้ว่าเขาคือคนขี้ขลาดที่ไร้ยางอายที่สุด ในวันที่ 6 กรกฎาคม ปี 1996 ศาลประกาศว่าโรมองมีความผิดในข้อหาทำร้ายผู้อื่น ตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต โดยห้ามปล่อยตัวเป็นเวลา 22 ปี มีรายงานว่าตอนอยู่ในคุก โรมองมีความประพฤติดี เป็นนักโทษตัวอย่าง ในปี 2015 ศาลปฏิเสธคำร้องขอปล่อยตัวครั้งแรกของเขา ในเดือนมิถุนายน ปี 2019 โรมองยื่นคำร้องขอปล่อยตัวครั้งที่ 2 แล้วศาลก็อนุมัติ หลังจากถูกปล่อยตัวแล้ว โรมองต้องไปอยู่ที่โบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ โบสถ์คาทอลิกแห่งนี้เคยเป็นสถานที่หลบภัยระยะยาวของพอล ตูวีเย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ไม่ดี มีรายงานว่าในแต่ละวันโรมองกับบาทหลวงคนอื่นๆ จะต้องช่วยกันทำความสะอาดโบสถ์และดูแลสวนดอกไม้ในนั้น ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ตามเงื่อนไขแล้ว โรมองจะต้องอาศัยอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้จนครบ 2 ปีเต็ม แล้วจึงจะกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ เรื่องราวของโรมองก็จบลงเพียงเท่านี้ หลังจากการก่อคดีแล้ว เขาถูกจำคุกเพียง 26 ปี ก็ถูกปล่อยตัวออกมา และใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป หลังจากเขาถูกปล่อยตัว มีหลายคนบอกว่า พวกเขาไม่เชื่อว่าระยะเวลา 26 ปีในคุก และอีก 2 ปีในโบสถ์จะทำให้โรมองเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ เพราะในใจของหลายๆ คน ถึงแม้ในอนาคตเขาจะช่วยคนทั้งโลก ก็ไม่สามารถลบล้างความผิดในอดีตของเขาได้ ทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของโรมอง เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อรับชมคลิปพิเศษเพิ่มเติม ก็สามารถกดปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป